สวัสดีค่ะ วิธีต้ม ชาดาวอินคาตอนที่2นะคะ นี่ก็ต้มผ่านมา6นาทีครึ่งแล้วนะคะ
คนที่ฟ้าสร้างมาตรง
ต้องใจเย็นหน่อยค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มหอมใบเตยแล้วด้วยค่ะ ถ้าต้มชาดาวอินคาก็ ต้องใส่ใบเตยหอมด้วยนะคะ แก้ความดัน แก้ไมเกรน ค่ะเริ่มเดือดแล้ว
Yesterday 104.5
สีก็เริ่มเข้มด้วย
Good music, good memory.
ค่ะ เริ่มเดือดแล้วเนาะ พอเดือดแล้วก็ปิดแก๊สเนาะ พักไว้ให้เย็น นำมาใส่ขวดโค้กขวดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ หรือว่าใส่ในกาก็ได้ค่ะ ถ้าจะกินแบบอุ่นก็ต้ม อุ่นอีกทีนะคะ ถ้าจะกินแบบอุ่น ปิดแก๊สเสร็จค่ะ กินแบบอุ่นก็ได้ค่ะ ถ้าแบบอุ่นก็ดีนะคะ จะดีกว่าแบบเย็นค่ะ กินตอนไหนก็ได้แล้วแต่ค่ะ ถ้าใส่ขวดโค้กแช่ตู้เย็นก็จะกินเมื่อไหร่ก็ได้ กินตอนเที่ยงๆ อากาศร้อนๆกินเข้าไป ได้เลยค่ะ มันสะดวกด้วยค่ะ ไม่ต้องมาเปิดแก๊สแล้วก็อุ่น จบการ ต้มชาดาวอินคาตอนที่2นะคะ ตอนที่3เดี๋ยวจะมาลงอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะ